การแสดงศิลปะศิลปะพื้นบ้านของอีสานเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ในการที่จะใช้คำ
เออ
คำเผลอคำเฟ้อคำสองแง่สองง่ามมันมีทุกที่แหละครับที่เป็นทุกเผ่าพันธุ์ทุกชนชั้นทุกภาษาที่ต้องมีเด้งต้องเด้าเป็นเพลงที่แรงที่สุดตั้งแต่ผมได้ยินมา
เออ เออ อืม เออ
คือ
เออ
มันไม่มีหลบว่าเป็นกี
อา
มันชัดหมดเลย
มันชัดเลย
อันนั้นมันก็ไม่ได้เป็นอ๋อยเป็นอะไรมันมันเป็นฝอยมันก็ไม่ได้เป็นฝอยไงมันตรงมากเลย
เออ เออ อามันตรงเลย
มันไม่หลบเลย
เออ
ถือว่าเสื่อมก็เสื่อม มันเหมือนกับโลกมันเปลี่ยนจริงๆมันเป็นโอเพนแล้วซึ่งก็เป็นห่วงทั้งสองมุม
อืม อืมอืม เรา เรารู้สึกยังไงสำหรับ อ่า เราก็อยู่ในวงการหมอลำ
วงการ
ที่จริงก็น่าเห็นใจนะเพราะว่าสื่อก็ไปขับโคมแล้วก็ศิลปินดารานักร้องก็ก็ก็เอาไปลงแต่ว่า
เออ เออ
บางทีก็มีสองมุม
เออ
มุมก็คือการแสดงศิลปะศิลปะพื้นบ้านของอีสานเนี่ยการแสดงเหมือนกับลำตัดหรือหลอลำซิ่งเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ในการที่จะใช้คำ
เออ เออ
คำเผลอคำเฟ้อคำสองแง่สองง่าม
เออ เออ อืม
อันนี้มันชัดเลยไม่ไม่สองแง่สองง่ามเลยมันตรงมากเลย
เออ อามันตรงเลย
มันไม่หลบเลย
เออ
มันซึ่งมันก็ทำให้เราถามว่าวงการก็ เสื่อมลงไหมเสื่อมถอยลงถือว่า
อืม
มันก็ถือว่าเสื่อมก็เสื่อมนะถ้ามองในมุมหนึ่งแต่ว่าถ้ามองในการก้าว
อืม
ข้ามมาเป็นโลกโซเชียลทุกวันนี้มันก็ไม่ได้เสื่อมอะไรนะเพราะว่าทุกคนก็บางคนก็ใส่
อา เออ
ทูพีซมา
เออ หรือพูดอะไรก็แรงกว่านี้
ดารานัก นักร้องที่เล่น TikTok หรือว่าดาวเน็ตไอดอลต่างๆที่ที่ใส่ชุดว่ายน้ำที่ใส่อะไรที่ แรงๆอย่างนี้ก็เยอะมากซึ่ง
เออ
มันเหมือนกับโลกมันเปลี่ยนจริงๆมันเป็น
อืม
โอเพนแล้วแต่ภาษานี้ถือว่าเป็นภาษาเป็นเพลงที่แรงที่สุดตั้งแต่ผมได้ยินมาคือ
อืม เออ
มันไม่มีหลบว่าเป็นกีมันไม่ได้หลบว่าเป็นอะไร
อา <chuckles> เออ
มันชัดหมดเลย
มันชัดเลย
อันนั้นมันก็ไม่ได้เป็นอ๋อยเป็นอะไรมันมันเป็นฝอยมันก็ไม่ได้เป็นฝอยไง
เออ เออ
อืมมันก็เลยชัดเกินไปซึ่งก็เป็นห่วงทั้งสองมุม
อืม เออ
อ่าถามว่าดีไหมก็ที่จริงไม่ได้สนับสนุนนะ
เออ
เราในขณะที่เราคนทำเพลงเราแค่สองง่ามได้ไหมเราแค่หลบหลบได้ไหม
เออ
ได้กว่าแต่นี่มันน้องไม่หลบเลยเพราะว่าในวันนั้นคือ
คือมันนาน
มันเหมือนกับ
มันนานมากแล้ว
มันนานมากครับ คือบริษัทที่ที่ถ่ายนี่ก็เป็นบริษัทที่รู้จักกันทำ
เออ
ทำถ่ายบันทึกการแสดงสดของหมอลำยุคแรก
เออ อืม
ซึ่งบางทีเนี่ยการตัดต่อในยุคนั้นเนี่ยเขาถือว่าเขาขายแผ่นซีดีบางทีมันไม่ไม่รู้ว่ามีระบบกระบวนการเซ็นเซอร์อะไรหรือเปล่าแต่ว่า
เออ เออ
พอมีคนหัวดีสักคนหนึ่งหรือคนที่คนที่ไปรื้อ master ตัวนี้มาได้แล้วเอามาลงในช่วง TikTok
เออ
เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเกิดเลยนะ
เออ
คนที่น้องคนที่เป็นหมอลำจริงๆเนี่ย ตอนนี้ผมก็ search เข้าไปหาเว็บเฟซแกไม่มีก็ไม่ก็ติดต่อไม่ได้
อา ๆ เออ
ซึ่งเขาบอกว่าทำอาชีพอยู่ต่างจังหวัด
อืม
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายหรือแก่อยู่ไหนก็ไม่รู้อายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วตอนนี้พี่
อืม อืมบาง บางคนมองว่า คือแบบมันเป็นเพลงที่แค่ ก็ฟังเหมือนแบบ อ่าให้ไม่ต้องเครียดอะไรอย่าคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเครียด ครับถ้าเรามองเป็นศิลปะก็ถือว่าเป็นการละเล่นพื้นเมืองพื้นบ้าน
เออเออ
ที่อีสานนี่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในการ
เออ เออ
ใช้คำ สองแง่สองง่ามหรือหยาบโลนแบบนี้แต่ว่าท่าทางเนี่ยมันมีทุกที่แหละครับที่เป็นทุกเผ่าพันธุ์ทุกชนชั้นทุกภาษาที่ต้องมีเด้งต้องเด้าเหมือน
เออ เออ เออเออ
moonwalk อะไรของเขาก็มีครับเหมือนกังนำสไตล์ก็มีครับก็ต้องมีเด้าก็ต้องหมอลำซิ่งต้องเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อตึงตึงก็ต้องมีครับเป็นภาษากาย
เออ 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 แต่นะ
ซึ่งมีทุก
แต่นะตอนนี้จะบอกยังไงครับเพราะเพลงมันไม่สามารถไปแก้ไขได้แล้วไงเพราะมันนานมากแล้ว
ใช่ครับมันนานไปแล้วนานไปแล้วแล้วก็ดูการผลิตเขาก็คือคนที่เอามาลงน่ะคือแค่เอา อาจจะเป็นการสนุกอยากจะสร้างคอนเทนต์หรือแค่ฮาฮา
อืม
กูไปเห็น master นี้มาโทษคือเราไปเห็น
อ่า
master นี้มาก็เลยอยากจะอยากจะเอามาสื่อเฉยๆว่าเอ้ยคำเหล่านี้มันก็ ฮาดีนะประมาณนี้ซึ่งดูการผลิต
อ่าอ่า
master เก่าๆดูชุดแดนเซอร์ดูชุดนักร้องดูหน้าตาแต่ละอย่างแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่จะทันสมัยอะไรเลยในในภาษาตอนนั้นนะครับคือ
อืม อืมอืม
มันไม่มันไม่มีกระบวนการคัดกรองมันไม่มีกระบวนการคิดอะไรมากมายหรอกตอนนั้นเขาแค่เป็นภาษาท้องถิ่นที่เล่นๆกันก็
อืม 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 อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้แรงขนาดนี้นะ
อืม
อ่าแต่ก็อย่าไปโจมตีแกมากเพราะว่าแกก็แก่แล้วเพราะว่า
เออเออเพราะมันก็นานแล้วด้วย
master นี้น่าจะประมาณ สามสิบกว่าปีเกือบสี่สิบปีครับ
เออ ก็เอาเป็นว่า
ลูกเขาบอกว่าเลิกรับงานไปแล้ว
เออ
ครับผมน่าจะเลิกรับงานแล้วจำ
เออ ก็เป็นว่าใครสะดวกฟังก็ฟังไม่สะดวก
ก็สะดวกฟังก็ฟังนะครับก็อย่าเอาไปเป็นดราม่าพอหอมปากหอมคอแล้วก็
อ่ะ อืม
ตัวตนที่จริงเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะมาดังอะไรขนาดผมคิดเข้าไปเขาก็ยังติดต่อแกไม่ได้เลยผมว่าจะเอาแกมาร้องเพลงผมก็ต้องไวเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ
เออ
ผมก็จะมาเหมือนกันเนี่ยถ้าติดต่อแกได้เนี่ยผมเอาเข้าไหทองคำมา
อ่
เออเขาเขา
เนี่ย
า
ให้เราขึ้นชื่อว่าเป็นนายห้างที่ชอบแบบเอาเน็ตไอดอลมาปั้นเหรอ
แบบจับกระแส
คือมัน
คนคน
มันต่อยอด
อะไรอย่างเงี้ย
กระแส
ได้ง่ายคือบางทีการสร้างตัวตนเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าถ้าใครที่มองเห็นว่ามันสามารถที่จะเอาไปทำเงินได้เอาคนที่มีกระแสไวรัลอยู่แล้วเนี่ยเอาไปเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า
อืม
แบกปุ๋ยก็ได้ครับไปหว่านปุ๋ยอยู่ท้องนาก็ได้หรือว่าเป็นเสื้อผ้าหน้าผมหรือขายปลาร้าขายปลาแดกบองอะไร
เออ อืม อืม
ได้หมดนะครับมันอยู่ที่วิธีคิด
อืม
ผมชอบคิดมุมต่างอยู่เรื่อยๆว่า
อืม
create เรื่องนี้ใครรับไป
อืม
create เรื่องเพลงคนนี้รับไป create เรื่องเน็ตไอดอลคนนี้รับไป
อืม
ประมาณนี้
โอเคครับ
โอเคขอบคุณ